แผ่นดินรำร้องระงม ผู้คนทับถมสะอื้นผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย ไม่หมดเป็นเท่าธุลี คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้ายพร้อมตายเคียงกัน หากคนยัดยืนทนง ตั้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เก๋พาทุกท่านมาที่วัดสาธรสุนประชาสรรค์นะคะ พามาที่นี่วันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของการที่สวดอภิธรรมศพของนายวันชัยรักสงวนศิลป์นักโทษทางการเมืองนะคะ ที่ติดคุกอยู่ ไม่ได้ประกันตัวค่ะ ตัดสินแค่ศาลชั้นต้นแค่นั้นเองผิดข้อหาฝ่าฝืนพรกกับ เผาศาลากลางอุดรค่ะ ซึ่งแค่ศาลชั้นต้น ตัดสินนะคะ แต่ไม่ให้สิทธิประกันตัวท่านเลยต้องติดคุกอยู่ที่เรือนจำแล้วก็ได้เสียชีวิตภายในเรือนจำค่ะ วันนี้เพียงวันเดียวนะคะ ที่จะ มีการสวดอภิธรรมที่กรุงเทพแล้วพรุ่งนี้เนี่ยทางญาติจะนำไปที่อุดร โดยที่อุดรตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการสวดอภิธรรมศพกันที่วัดป่าบ้านเรือนชัย ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะ ต้องการที่จะไปร่วมงานสวดอภิธรรมศพของคุณพี่วันชัยรักสงวนศิลป์นะคะ ตั้งแต่วันที่อาทิตย์ที่ สามสิบ ธันวาคม ท่านสามารถไปร่วมงานได้ที่วัดป่าบ้านเรือนชัย ตำบลพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรค่ะ
เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น พ้องทุลีดิน จะพลิกชะตา เกียรติภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิ
Sonic Sonic Sonic.